เอาเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Taryuji กับ Taryuji Channel นะครับ วันนี้ เมื่อวานเมื่อวันเมื่อวันเมื่อวันสักวันแหละ <laughs> คือมันเพิ่งเข้ามานะครับกับ nest Granom Nest Granom Granom อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ ก็จะมาลงให้ดูนะครับ พอดีว่าเพิ่งมา อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สองแล้ว รอบแรกยังไม่ได้ลงแบบไม่ได้อัด ว่า <laughs> ในนี้ไม่เหมาะกับไพ่อีกแล้วสิ <laughs> ทำไมล่ะ นะครับ รู้สึกว่า nest nest ตัวนี้จะมีบอสอยู่อ่าสามตัว แล้วก็ อ่าตัวบอสใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ เป็น nest สี่คนนะครับของเก้าสามนี่เน่นี่เน่หนีไปไหนอีอ้วนหนีไปไหนหนีไปไหน เรื่อง skill นี้ผมจะยังไม่บอกมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งอันนี้เพิ่งลงครั้งที่สองเอง แล้วผมก็ ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ รู้แต่ว่าไอเนี้ยให้ตบมัน เนี่ยมันมันจะขึ้นมาบอกว่า ให้เราทำลายมันนะครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบ นี่เน่ โอเค เนี่ยถ้าทำลายมันจบนี่ทำลายมันพังใช่ไหมก็จะตีมันได้ไม่งั้นก็จะตีมันนี่เน่นี่เน่บนแคส เอาละนะนี่เน่เธอก็สวิงไปสิ ไอ้นี่เน่ คือเล่นบาบานี่ก็ต้องวนแคสบ่อยๆนะครับใน PVE นะอุ้ยเจ็บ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  เนี่ยแล้วมันก็ มองไม่เห็นนะรู้ไหมเนี่ย นี่เน่อุ้ย รอดมาได้ยังไง นี่เน่ นี่เน่ก็สิบเจ็ดล้านไปดิอู้เดี๋ยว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  โอ้โอ้โอ้ยมึนมึนโอ้ยเจ็บ ปั๊บเลือดแป๊บ เอาแล้วนะเจาะก่อนสตอมแล้วก็เซอร์เคิลสปิงนี่เน่ไม่คิดเป็นอะไรที่เซ็งที่สุดนี่เน่ ก็ จะเห็นว่ามันผมว่าเนนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรือไปเพราะว่าทำของกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ <laughs> เตรียมตายแล้ว ประเด็นคือ พระมันโคตรโหด <laughs> คือระเบิดเสาทีเลือดแม่งไหลเป็นน้ำไหลเป็นไหลเป็นไหลเป็นกระลอกอ่ะฟูบฟูบคือแบบ มาเนี่ยจบแล้วตัวแรกนะครับก็ไม่มีอะไรนะตัวแรกก็ตีไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง พอมันสร้างบาเรียมาแล้วก็แค่ตีเครื่องจักรอะไรสักอย่าง อันนี้ตัวที่สองถือโล่ ก็พยายามอยู่ด้านหลังมันนะนะไม่อย่างนั้นเนี่ย โดน damage มันก็เจ็บอยู่นะอือหือเต็มเหนียวเต็มเต็มร้อยห้าล้านนี่แน่ เอาไปอีกหกสิบอู้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบแป๊บหลบแป๊บหลบโอ้ยเจ็บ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  แต่หมอยันเรามีพระอยู่ นี่แน่นี่แน่บนแคสไปสิแปลกด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยคือมันบอกว่ามันจะสร้างไอ้สุสานขึ้นมาให้เราทำลายมันข้างล่างอ่ะมันจะมีอยู่หนึ่งทับสิบ สองทับสิบเห็นไหมเออก็คือทำลายสิบครั้ง ช่วยช่วยกันตีได้ไม่มีปัญหา แบบ ผมก็กำลังคิดอยู่ว่า nest อันนี้เนี่ยน่ามี Inquis ก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมัน เราก็จะวางพื้นเหลืองเราก็ไม่ต้องเดินไปเดินมา <laughs> นี่แน่นี่แน่ครบยังห้าเอง ครบยัง โอเคครบแล้ว มามันขึ้นมาแล้วมันขึ้นอ้าวไปไหนแล้ววะกระโดด เต็มก็ยัง มันเก็บนะมันเก็บนะอู้ อู้เต็มหน้าเลย โอ้เดี๋ยวเดินลบแป๊บ เดี๋ยวคนไปกินซะนี่เน่ คิวแป๊บคิวแป๊บ เดี๋ยวก็โอ้ช้าช้าช้าเอาเวอร์วินไปกินสตอมอีกรอบหนึ่ง นี่แน่โบยแคทอีกทีหนึ่งแล้วก็ Circle Swing สิครับนี่แน่ สำหรับคนที่ติด curse นะครับตรงนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจมันแต่มันมันจะแค่มึนหรือไงนั่นแหละหรือว่ามันจะเล็งสักคน ไม่ชัวร์นะครับเดี๋ยวผมลงจนชินเมื่อไหร่ค่อยทำไอ้นี่มาแล้วกัน tutorial ก็รอติดตามชมในช่องผมได้เลยนะครับโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วคือแบบในสมัยเนี่ย ถ้าเป็นสีเขียวเราก็แค่หลบในสีเขียวแต่ถ้าเป็นสีแดงเราก็แค่เดินออกมาไม่ไม่เดินออกมาก็จะเจ็บอย่างนี้แหละ <laughs> นี่แน่บนแคปไปสิ เวอร์วินเวอร์วินอ้าวหาย หนีไปไหนแล้ว นี่แน่ ทำลาย สุสานเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นมาทุกหลอดหรือเปล่า เพราะผมไม่ได้ดู <laughs> ว้าวมึนมึนมึน นี่แน่ นี่แน่ เท่าไหร่ละนี่แน่ สตอมตรงนี้แหละเก็บสามอัน นี่แน่ โอเคเรียบร้อย you have successful โบยแคทเปิดด้วยไอ้นี่แหละ แล้วก็นี่แหละโบยแคทอีกรอบอุ้ยเจ็บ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 โอ้ยลบลบลบ Circle Swing แม่งตรงนี้แหละโอ้ยโอ้ยเจ็บ เดี๋ยวก่อน ปุ้ม Circle ปาบปาบนี่เน่เน้นเน้นเน้นเน้ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมขอเพิ่มอันนี้ก่อน มัน มันเพิ่งอัพ patch ใหม่นะครับแล้วก็ไอ้ skill cooldown มันหาย เนี่ยปะคือถ้าติ๊กแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นว่า skill แต่ละ skill มัน cooldown เหลือกี่วินาทีอะไรเงี้ย อ่าเอาละครับท่านผู้ชมนี่เป็นบอสตัวที่สามแล้วนะครับ เป็นบอสก่อนเป็นรองบอสง่ายๆคือรองบอสชื่อบอสว่า เซนตี้เซนตินอลสักอย่าง เซนตินอล กาซินัม <laughs> อ่านถูกปะวะโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ นี่แน่บนเอ้ลิงบอมไปกินเอาแล้วเดี๋ยวก่อนนี่แน่นี่แน่มันเขาจะวิ่งสิครับนี่แน่เอาไปเก้าสิบแปดล้านล้านเก้าสิบแปดล้านเราเห็นเมื่อกี้นี้ โบนแคทอีกรอบนี่แน่ <laughs> เอาหายไปไหนละ นะครับตรงนี้นี่เตะบอลให้เข้ากับสีที่ตรงกันนะครับ อย่างทองก็อย่างเป็นทองก็เข้าทองโอ้ยอย่าโดนพื้นสีแดงไม่งั้นเราจะเจ็บ เตะเข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปนี่แน่ นี่แน่ โอเค มา มันยังไม่ตายนะบอสตัวไปกินยังไม่มันมันแค่มาเฟสสอง ออกมาได้แล้วไอ้อ้วน อยู่ไหน นั่นคือบางบางที <laughs> ใครเป็นผมผมบ้างเวลามีเซนไนตี้อ่ะ โอ้ยรับโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ ไอ้บ้า คือจะบอกว่าเวลามีเซนไนตี้อ่ะ โอ้โหไม่ให้เวลากูพูดได้เหรอ ใจเย็นโอ้ โอ้ยมึนมึนมึนเดี๋ยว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 หลบแป๊บหลบแป๊บ นี่แน่นี่แน่นี่แน่บนแคปซีบนแคปซี ไกด์ติ๊กความบอ นี่แน่นี่แน่ นะครับก็ตอนนี้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นมาเยอะแค่นั้นเองขอแค่เข้าสองลูกอะแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเป็น hardcore นี่ให้เราเข้ายังไงอย่างอันนี้เป็นไฟใช่ไหมก็ต้องเข้าของไฟนะครับแล้วก็อุ้ย <laughs> เนี่ยมันต้องเตะดีๆคือถ้าเตะไปโดนเสาอ่ะมันก็จะเด้งแบบเมื่อกี้ <laughs> เอ้ยลุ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 อยากได้ชิวฉาดตาไอ้พารามากเลย <laughs> โอเคเรียบร้อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ๊ย ไม่ทัน นี่แน่นี่แน่เปิดด้วยบนแคสเลยทีเดียวนะครับ หนีไปไหนละ หลบหลบหลบ มันอยู่ไหน โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ stop หลบนี่เน่เอา Circle Swing ไปกินโอ้โหหนึ่งร้อยล้านอย่างเป๊ะเป๊ะ เลขสวยมากเลย บนแคสไปกินอีกอุ้ยแป๊ก นี่เน่นี่เน่ stomp ไปสิ Whirlwind ไปสินี่เน่โอ้ยเจ็บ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  นี่เน่ Circle Swing แบบไกลๆโอ้โห ไอ้บ้ามันเจ็บนะเว้ยนี่เน่ Whirlwind ไปกินขอ stack แป๊บ แล้วก็นี่แน่ โอ้ยเจ็บ หลบแป๊บโอ้โอ้ เอาสิหมุนก็หมุนเจอกันใครจะหมุนแรงกว่า โบนแคสไปกินอีกรอบหนึ่งนี่แน่แล้วจุดนี้นี่ ล้านต้องไปของเราล้านต้องไปของเรา นี่เด้เอา โอเวอร์เทคก็ไปกินของเราของเราต้องเป็นของเรา ร้อยสิบแปดล้านนะครับ combo ไปกินเออจะเห็นได้ว่ามันมันมันมีการรวม damage ให้เรานะครับผมไม่แน่ใจว่าของของ patch ไทยเนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่ นะอาจจะเป็น patch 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 ใกล้ๆนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ของซีมันเพิ่งมาก็คือ สิ่งที่จะเห็นเห็นง่ายๆของ ยู ไอ ที่เปลี่ยนไปนะคือ damage ที่ที่เราทำได้แต่ละ damage มันจะมีคอมมาเพื่อให้เราเห็นได้ง่ายขึ้นเห็นปะอย่างไปกินได้สิบเอ็ดล้านเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราหมด combo ปุ๊บมันจะรวม total ให้เรา Circle Swing ไปสิเออลืมบอกไปนี่บอสตัวสุดท้ายแล้วนะครับ Experiment Active อะไรสักอย่าง มองมันมันชื่อแม่งยาวอุ้ยเจ็บ ถามว่ายากไหมผมคิดว่าไม่น่าจะเท่าไหร่ถ้าคนทำของก็ ก็ไม่น่านะ นี่เน่อู้เลขสวยเน้นเน้นเก้าสิบสามอะนี่เน่อู้อู้เออที่ที่จะพูด <laughs> ที่จะพูดไปกินเนี่ย คือ เดี๋ยวนะ damage จะรีบไปไหนเนี่ย อันนี้นะครับก็คือดูว่าบอสมันใช้ skill ธาตุอะไรนะครับก็โอ๊ยเจ็บไม่ไงก็จะเป็นแบบนี้ก็ให้เราไปยืนวงกลมไอตัวอิสเปียที่ที่เป็นธาตุนั้นๆอย่างอันนี้เนี่ยมันใช้ธาตุแสงนะครับก็ให้เราไปยืนในลูกบอลธาตุแสงเราจะไม่โดน damage อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่ว่าเราไม่โดน damage นะ เอ้า โดนอะไรอ่ะ อันนี้เป็นบู บูก็คือไอนั่นดิทำไมวะเมื่อกี้นี้ก็เห็นอยู่ในวงไม่ใช่เหรอ ทำไมตาย มันจะใช้สามรอบนะ โอเคครบสามแล้วเปิดฉากด้วยบนแคสกันเลยทีเดียว เออที่จะพูดตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่มีโอกาสได้พูดสักทีเนี่ย <laughs> ก็คือ ใครมีเซนไนตี้อ่ะไม่รู้มีใครเป็นแบบผมหรือเปล่าคือ ไอ้ฟอกอะมันมันมันใช้ skill มันวางเสาทีอ่ะแล้วผมก็ติดเนี่ยติดเสา คือคือเนี่ยมันจะวางเสาเพื่อระเบิด อุ้ยหลบแป๊บ เออ แล้วแล้วคือเราเป็นวอลไง เราเป็นสายประชิดอะต้องเข้าไปติดตัวบอสอะประเด็นคือแม่งชอบติดเสา นี่เน่ Circle Swing ไปซี นี่แน่ Stomp แล้วก็โบยแคทนี่เน่ นี่เน่ Whirlwind ไปสำหรับคนที่ไม่ aggro นะครับ ก็คือ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวมึงจะไล่กูขนาดนี้เลยล่ะ หรือว่าเราต้องวิ่งไปด้านหลังมันมันถึงจะไม่โดนวะ โอเคมัน dark dark โอเคอยู่แถวเนี้ยแหละ มานี่ มัน dark มานี่สิฟ็อก เดี๋ยวก็โดน damage โอเค อันนี้ใช้ใช้ dark อยู่ที่เดิม ไม่ต้องขยับ ไม่ต้องขยับนะจ๊ะ เราต้องดูว่าเนี่ยความจริงมันขึ้นตัวอักษรขึ้นมาด้วยนะ เออเนี่ย อย่างอันเนี้ยมันบอก Granom is repelling a dark attribute attack แสดงว่าเป็น dark อะไรเงี้ย อย่างอันนี้เป็น flame เห็นไหม flame แสดงว่าเป็นไฟแล้วก็มาอยู่ที่วงกลมไฟ คือแบบต้องดูตัวหนังสืออะ เอาเลยนะ เตรียมตัวเปิดฉาก มันเสร็จปุ๊บเราจัดเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วจุดๆนี้นี่เราเปิดด้วย Stomp แล้วก็เจาะแล้วก็โบยเคนี่เน่ ไอ้รอ skin แป๊บเดี๋ยวโดนตบ โอ้โหร้อยสี่ล้านอย่างสวยนี่เน่นี่เน่ โอ้ยเจ็บเจ็บ โดนอะไรอ่ะเออไปกินนี่โดนอะไรอ่ะ นี่เน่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  เดี๋ยวก่อน Circle Swing ไปสิเอ้าตายอีกแล้วเหรอ เออโดนอะไรวะ ลองลองไปข้างหลังข้างหลังเออต้องมาข้างหลังถึงจะไม่โดนจริงด้วย มันหาเราไม่เจอไอ้โง่อยู่ข้างหลัง นี่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว dark dark attribute dark attribute ทำอะไรอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวมันจะทำอะไรมันจะทำอะไร วงกลมนี่คืออะไรวะ คืออะไรอะไรไม่รู้เดี๋ยวกูจะตีแล้วนะจะตีแล้วนะกูจะตีแล้วนะโอ้โหมึง stomp ตรงนี้พอกระดำแกะไอ้บ้าโอ้ยหลบแป๊บ จะตายแล้ว จอดโบยเคสนี่เดนี่เน เดี๋ยวทำอะไร summon อะไรอะ light เหรอ light light เร็วเร็ว light light โอเคเอ้ยนี่มัน flame มัน flame หรือ light วะ มัน light จริงด้วย ผมลืมเดี๋ยวนี่อะไรเห็นมันแดงๆไง นี่ blue อ๋อความจริงดูข้างล่างก็ได้ปะวะ เนี่ย blue attribute เออโอเคอันนี้แหละเราจะอยู่นิ่งๆ แบม เอาแล้วนะ เร็วรอบที่สาม อ้าวเป็นไอซ์พอดีดีมากจะได้ไม่ต้องตี <laughs> เอาแล้วนะ Four three two one จะเปิดฉากเลยนะ เอาละก่อนอื่นเราเจาะก่อนไอรอนสกินพร้อมกับ โบยเคส เดี๋ยวเราก็ไปของเราของ โอ้โดนแย่ง แท็กกี้อโล เชอะ แซงเลย นะครับก็จบไปแล้วกับ nest Granom Nest นะครับก็เห็นได้ว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าของแต่ละคนแม่ง <laughs> เกือบ top กันเลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นไปได้คลิปหน้าผมอาจจะเอา Crusade มาลง ซึ่งมันเป็น Crusade ที่ไม่ได้ทำของอะ่ะ เป็น Crusade ที่ของ balance เนี่ยของของกลางๆ แค่ของสีส้มอะไรเงี้ย ซึ่งมันน่าจะลงยากกว่า ลงยากกว่าของไอตัวไอตัวบาบาของผมซึ่งทำของแดงไง เออ <laughs> มันก็จะแบบว่า damage มันก็จะแรง โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ส่วนของที่ได้เนี่ยก็ตามนั้นนะครับ ไม่ค่อยจะมีอะไร โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็รอติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย